ไปคนเดียวมันอันตรายนะ เอาไปสักต้นไหม ไอ้ต้นแตงโมมันก็น่ากลัวอยู่นะระดับแบบหัวแตกได้เลยนะโดนหัวทีอะแต่ฉากเนี้ยรู้เลยเนี่ยไอ้คอมเนี้ยแม่งได้พังแน่นอน <laughs> ฉันจะเผาร้านสะดวกซื้อซะ ก่อนที่จะเอาหัวมาคิดเรื่องเนี้ย ไปหาวิธีเอาสมองมาให้ได้ก่อน มันคงจะสามารถจัดการซอมบี้ได้ทีละเยอะๆ โดยที่เราสามารถเก็บตังค์ได้เรื่อยๆ นี่เอง เออ มันเป็นแผน เออไอ้เจ้าหนูตัวนี้เนี่ย ปกป้องเรา ปกป้องพืชของเรา และเตรียมตัวที่จะถูกกินด้วยสีหน้ายิ้มแบบโง่ๆ โอ้ ไอ้เชี่ยมึงแม่งกล้าหาญจัดเลยว่ะ อ้าวเคซี่เดี๋ยวเป็นเพื่อนกับคนขายไก่เหรอ โอ้ ดีจังเลยคนนี้เขาก็อัจฉริยะอยู่นะ แต่ได้ยินข่าวว่าโดน cherry bomb ไปแล้วนี่ ฉันสร้างกำแพงขึ้นมาเอง ก้อนต่อก้อน อยู่โดดเดี่ยวแต่ปลอดภัย เออเฮียไปปลอดภัยก็ได้แม่งอุตส่าห์โดดมา โอเค โดนเอามาใช้บ่อยสุดก็จะทรามานิดนึงนะ ซอมบี้แบบที่เรารู้จักสมอง ซอมบี้ใน Call of Duty เอ้ยสมอง ซอมบี้ในพืชปะทะซอมบี้ สวัสดีนะจะขอกินหน่อยอะนะเดี๋ยวจะเข้าไปกินจะไปโจมตีนะด้วยความเคารพจากซอมบี้ เออ มีมารยาทดีว่ะ คือเอาตัวน้ำแข็งไปโดนไฟให้เป็นถั่วแล้วเอาถั่วไปโดนไฟ คือถ้ามึงจะเล่นแพงขนาดนี้ทำไมมึงไม่เอา pea shooter มาวางไฟปกติวะไอ้เช่มึงอัจฉริยะหรือมึงโง่วะเนี่ย คือรู้สึกเหมือนโดนกวนตีน ED อ่ะแบบกวนตีนแล้วใส่ ED ต่อท้ายกวนตีนดิดอ่ะนี่ก็อีกตัว รู้สึกปวดสมองมากเลยเนี่ย สมองกูโตขึ้นเพราะกูโง่หรือกูฉลาดขึ้นวะเนี่ยทำไมมันไม่เอา pea shooter มา pea shooter มันถูกกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยคือใครบอกว่าเป็นพืชแล้วมันจะเยิ้มไม่ได้วะ sunflower ในไอ้ Garden Warfare แม่งเยิ้มจัดเลยนั่นกูเจออัจฉริยะอีกแล้วผมมึงก็ยิงออกมาเป็นไฟแท้ๆแล้วมึงเอาไอ้ pea shooter น้ำแข็งมายิงหามึงเหรอ โอ้โห อืม อืม เดี๋ยวนะมึงเอากูมาทำไมเนี่ยกูจะโดนแดกอยู่แล้วเนี่ยกูเข้าใจแล้ว Manhattan Project จริงๆมันไม่ใช่แบบระเบิดใหญ่ๆนะมันอาจจะเป็นไอเห็ดดำพี่เคียนี่ก็ได้โอเคอย่าลืมที่จะออมมือด้วยล่ะงั้นเดี๋ยวฉันจะไปซ้ายนะส่วนแกไปขวา นะเข้ามานักเหรอนี่โดนเห็ดสะกดจิตซะ เนี่ยแล้วภาพมันเกจัดเลยอะไรวะเนี่ยบางทีก็ชอบนะไอตัววิ่งมันวิ่งมาแล้วมันเอาไอที่แบบว่าไม้กระดกอะจิ้มใส่ไอตัวระเบิดพื้นอะแล้วก็ตูมตายห่าไปปากกาไม่บอกอ่ะปากกาไม่บอก รับทราบครับมันรู้เรื่องได้ยังไงวะนะแล้วเพื่อนมันฟังเรารู้เรื่องด้วยเหรอเชื่อกูกำลังจะเป็นบ้าเหรอเนี่ยอ๋อนี่คือเขากำลังสู้กับดรซอมบอยอยู่ชนะเออสู้ๆนะผมผ่านมาละโอ้ยมันจะมุงจะเมินจะมุงยังหลอกจังเลยอ่ะเฮ้ยทำไปเล่นไปเท่นะเอา pea shooter ยิงซอมบี้ไงแล้วก็ cherry bomb ปาไปเป็นระเบิดอะไรเงี้ยเออน่าสนใจว่ะแดกเพื่อนมึงซะเฮ้ยอะไรนะโอ้นายดูน่าอร่อยเนี่ยไม่นะพวกเราเป็นเพื่อนเดียวกันนะนั่นแหละฮะเห็ดเมาแบบอินเดอะเปลือกถั่ว และนี่คือสิ่งที่พืชนั้นเห็นซอมบี้เป็นนะฮะไอตัวต่อยอะเห็นแบบเป็นนวมนะไอตัวกินเห็นเป็นเนื้อกินได้อะไรเงี้ย ไอเห็ดดำเชี่ยดักสัตว์และนี่คือ planting bad นะฮะคือการวางพืชแบบแย่ๆ โอ้ยมีพวกฉลาดเยอะเอ้ยมึงอยากเอา pea shooter แต่มึงต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ยพระอาทิตย์มันไม่ได้ถูกๆนะเว้ย What the fuck ใช่ และนี่คือคำพูดกูเหมือนกันเนี่ย อันนี้คือมึงปลูกลงน้ำหรือปลูกลงดินวะ ผู้หญิงอยู่บนหลังคาโอ้พระเจ้าน่ารักจังเลย ขอดูรูปพลารอยด์ของฉันหน่อยสิ ผู้ชายอยู่บนหลังคา ใช่ กูกำลังทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบกับพวกซอมบี้ แล้วก็ไอ้บอสหัวหน้าของพวกมันด้วย เดี๋ยวนะ ไอ้การนอนแบบนี้มันเชี่ยรับไม่ได้ unacceptable อยากล้างแค้นแหละดูออก และสุดท้ายนี้ จะกัดปีไหนก็ช่างมันเหอะ เห็นเล่นย้อนเวลาด้วยนี่ ปีไหนมันก็เหมือนกันแหละ